สวัสดีจ้าสบายดีค่ะ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกผู้ทุกคน ที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมทางช่องนําพร ภัทราในขณะนี้นะคะนําพรก็ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกๆท่านเข้าสู่ช่องของนําพร ภัทราคือเก่าคือเดิมนะคะ เอฟ ซี เนาะพร้อมกับการนำสาระน่ารู้มาฝากมาต้อน เอฟ ซี นะคะไม่ว่าจะเป็นประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมหรือว่าประเด็นข้อกฎหมายที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชนสำหรับใครที่ไม่ได้ติดตามข่าวสารบ้านเมืองนะคะหรือ ยังไม่มีเวลามาเรียนรู้ข้อกฎหมายที่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้เข้ากับยุคกับสมัยก็สามารถมาฟัง ข้อกฎหมายหรือปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมที่ช่องเล็กๆของนําพร ภัทรานี้นะคะวันนี้นะคะนําพรได้นำประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมมาให้ เอฟ ซี ได้รับรู้รับทราบแล้วก็ลองค่อยๆคิดตามไปหรืออาจจะเป็นการหันกลับมาสังเกตตัวเองว่าตัวเองได้เป็นโรคนี้ไหมแต่ก่อนที่นําพรจะได้พา เอฟ ซี มาฟังรายละเอียดว่าเรื่องนี้คือเรื่องอะไรเกี่ยวข้องกับตัวเรามากน้อยแค่ไหนนะคะสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe นะคะก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังแรงใจให้กับช่องเล็กๆของนําพร ภัทราให้ได้มีโอกาสเติบโตกับเพื่อนๆบ้างนะคะ เอฟ ซี จ๋าทีนี้นะคะเราเข้ามาสู่ประเด็นหัวข้อที่นําพรจะได้นำ มาบอกเล่าต่อพี่น้องชาวครอบครัว YouTube ในยุคข้าวยากหมากแพงในยุคที่สภาวะเศรษฐกิจรัดตัวค่าครองชีพสูงรายได้กับรายจ่ายไม่เกิดความสมดุลกันโดยเฉพาะพี่น้อง ที่เป็น กลุ่มฐานะ กลุ่มรากหญ้านะคะกลุ่มผู้ที่ไม่มีเงินเดือนไม่มีรายได้ประจำชีวิตความเป็นอยู่จะได้รับผลกระทบอย่างมากนะคะสำหรับผู้ที่ใช้แรงงานที่อยู่ในเมืองเป็นลูกจ้างแรงงานก็รายรับไม่ สมดุลกับรายจ่าย รายจ่ายเยอะรายรับน้อยไหนจะรับผิดชอบลูกเต้าลูกหลานนะคะค่านมบุตรค่าเล่าเรียนค่าอาหารการกินค่าเช่าบ้านค่าที่พักทุกอย่างแม้แต่ค่าเช่ารถหรือบางคนเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็ค่าเช่าที่ในการประกอบสถานที่ทำมาหากินอย่างนี้นะคะทำให้คนเราเกิดสภาวะความเครียดนะคะเกิดความเครียดแล้ว มันก็ส่งผลกระทบต่อระบบสมองนะคะบางคน ฆ่าตัวตายก็มีเกิดสภาวะหลายๆอย่าง ด้วยอะไรด้วยปัจจัยหลักขึ้นกับ สภาวะทางสังคมสิ่งแวดล้อมความเป็นอยู่ในยุคปัจจุบันดังนั้นคนเราจึงได้รับผลกระทบสำหรับใครที่จิตใจไม่เข้มแข็ง ผลกระทบนั้นก็คือ โรคจิตคิดไปเอง หรือถ้าพูดแบบภาษาบ้านๆคือ โรคเข้าใจไปเองมโนไปเองคิดว่า ตัวเองเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ภาษาทางศัพท์วิทยาศาสตร์หรือศัพท์ภาษาทางการแพทย์เขาเรียกว่าโรคจิตคิดไปเองนะคะ เอฟ ซี ตามที่เราได้ดูข่าวต่างๆบางคนก็อ้างตัวเองเป็นผู้วิเศษมาจากหลายๆแห่งที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องชาวพุทธก็มีหลายศาสตร์หลายสาขาแต่ละคนล้วนแล้วแต่เป็นผู้วิเศษนะคะเรามาดูว่าโรคจิตคิดไปเองนั้นนะคะ สาเหตุมาจากอะไรก็เหมือนกับที่นําพรได้บอกกล่าวมาแต่เริ่มต้นก็คือบางครั้งนะคะเป็น ความผิดปกติ ทางด้านสมองนะคะหรือเคมีในสมอง ไม่สมดุลกันทำให้เกิดภาวะบกพร่องเกิดอาการคิดไปเองมโนไปเองตามความเข้าใจและความรู้สึกของตัวเองหรือบางครั้งนะคะสาเหตุอาจจะมาจากสภาวะสิ่งแวดล้อมเหมือนที่นําพรพูดมาแล้วสภาวะทางเศรษฐกิจหรือการเลี้ยงดูหรือบางคนเกิดมาจากประสบการณ์ของชีวิตของตัวเองที่มันล้มเหลวนะคะเกิดจากความอ่อนไหวทางด้านแนวความคิดความอ่อนไหวทางด้านจิตใจนี่ก็คือเป็นสาเหตุของการเป็นโรคจิตคิดไปเองนะคะตามศัพท์ภาษา วงการแพทย์เขาพูดกันนะคะทีนี้นะคะอาการของการเป็นโรคจิตคิดไปเอง มีอาการยังไงลองหันดูตัวเองบ้างสิเกิดบางครั้งพวกเรากลายเป็นคนที่โรคจิตคิดไปเองหรือไม่ลองหันมาดูตัวเองตามรายละเอียดที่นําพรจะบอกดังต่อไปนี้นะคะ เอฟ ซี จ๋านะคะอาการของคนโรคจิตคิดไปเองประการแรกเลยนะคะ คิดว่าตัวเองกำลังตกอยู่ใน อันตรายถูกคนอื่นกลั่นแกล้งถูกคนอื่นสะกดรอยตามเนี่ยเกิดอาการ หวาดระแวง หรือบางคนนะคะสำหรับคนที่มีคู่ชีวิตมีคู่สามีภรรยาเกิดอาการคิดไปเองว่า คู่สมรสของตัวเองไม่ว่าคุณสามีหรือคุณภรรยานอกใจไปมีคนอื่นข้อนี้นะคะมีโอกาสที่จะทำร้ายคู่สมรสตัวเองได้สูงข้อนี้นะคะรู้สึกว่าจะอันตรายนะคะถ้าเกิดโรคจิตคิดไปเองว่าคู่สมรสของตัวเองนอกใจไปมีคนอื่นตัวนี้ให้พึงระวังไว้นะคะ เอฟ ซี หรือบางคนนะคะโรคจิตคิดไปเองอาการที่สามนะคะ เอฟ ซี จ๋า หลงตัวเองคิดไปว่า มีคนมาแอบรักแอบชอบตัวเองคนที่มาแอบรักแอบชอบนั้นไม่ใช่คนธรรมดานะเป็นคนรวยเป็นคนที่เป็นคนดังเป็นคนที่มีชื่อเสียงในสังคมที่ทุกคนรู้จักเขาก็คิดไปเองว่าคนคนนี้รักเขานะหลงไหลคลั่งไคล้เขานะนี่เขาเรียกว่าโรคจิตคิดไปเองนะคะเป็นอาการอีกแบบหนึ่งนะคะ เอฟ ซี จ๋าและก็ข้อต่อมานะคะบางคนคิดไปเองว่าตัวเองมีพลังวิเศษพิเศษกว่าบุคคลธรรมดาที่เป็นมนุษย์ปุถุชนคนธรรมดาเป็นคนคิดว่าตัวเองเป็นผู้ที่มีพลังเหนือกว่า ใครทั้งมวลในโลกนี้สามารถสื่อสารได้ สามภพสามโลกไม่ว่าสวรรค์บนดินหรือบาดาลหรือพูดผีปีศาจองค์ไหนที่เป็นศูนย์รวมจิตใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจความเชื่อของมนุษย์ตัวเองสามารถหยั่งรู้และสามารถสื่อสารได้นี่ก็คืออาการของโรคจิตคิดไปเองตามผลวิจัยของกรมการแพทย์นะคะหรือนะคะอีกลักษณะหนึ่งบางคนคิดว่า ร่างกายของตัวเองอวัยวะบางส่วน ผิดปกติ ทำงานไม่ได้หรือคิดว่าพลังพิเศษของตัวเองในตัวของตัวเองนี่ส่วนใดส่วนหนึ่งสามารถ ชี้สั่งฟ้าสั่งฝนได้คือเกิดอาการ คิดไปเองเข้าใจไปเองตามความรู้สึกทีนี้เรามาเปรียบเทียบกันนะคะอาการ ของคนที่เป็นโรคหลงผิดคิดไปเองกับอาการของคนที่เป็นโรคประสาทมันต่างกันแค่ไหนส่วนโรคที่หลงผิดคิดไปเองเข้าใจไปเองนั้นเป็นอาการผิดปกติทางด้านแนวคิด ทางด้านความเข้าใจ นะคะเป็นโรคที่แบบว่ามโนสำนึกเกิดมาจาก แนวความคิดของตัวเองส่วน อาการโรคประสาทเกิดมาจาก อาการผิดปกติของระบบประสาทสัมผัสเช่นอะไรเช่นอาการหูแว่วได้ยินเสียงโน่นเสียงนี่ซึ่งข้อเท็จจริงแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่เขาจะเกิดอาการหูแว่วประสาทเขาคิดตามและหูก็ได้ยินเห็นเหตุการณ์สถานการณ์นั้นๆพูดออกมาเป็นฉากฉากฉากเหมือนกับมีเรื่องราวเกิดขึ้นจริงๆซึ่งคนปกติ ฟังเขาพูดแล้วมันไม่ใช่ นี่เขาเรียกว่าอาการของคนประสาท ส่วนอาการของคนที่เป็นโรคหลงผิดคิดไปเอง เกิดมาจากการผิดปกติของแนวคิดและความเข้าใจ คิดอย่างนั้นคิดอย่างนี้นะคะจะแตกต่างกัน ซึ่งมาชั่งน้ำหนักก้ำกึ่งก็คงจะไม่ต่างกันสักเท่าไหร่ แต่ส่วนมากคนที่เป็นโรคหลงผิดคิดไปเองจะมีความเชื่อมั่น เชื่อว่ามั่นใจว่าตัวข้าพเจ้านี่แหละเป็นโน่นเป็นนี่ หรือข้าพเจ้าถูกกระทำอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ ส่วนอาการของคนโรคประสาทนั้นจะพูดไปตามความรู้สึกประสาทสัมผัส อาการผิดปกติของระบบประสาทของเขานะคะ เนี่ยก็คือการเอามาเปรียบเทียบระหว่างอาการของคนเป็นโรคประสาทกับอาการของคนที่เป็นโรคหลงผิดคิดไปเองนะคะ เอฟ ซี จ๋าทีนี้การรักษาการบำบัดของอาการของคนที่เป็นโรคหลงผิดคิดไปเอง แนวทางการแพทย์เขามีวิธีการรักษายังไง ถ้าเจอแบบนี้นะคะ วงการแพทย์เขาจะปล่อยให้เธอพูดไปเลยตามความรู้สึกของเธอ ให้เธอได้ระบายความรู้สึกตามความเข้าใจของเธอว่าเธอเป็นโน่น เธอเป็นนี่ เธอถูกกระทำอย่างนั้นอย่างนี้ ให้เธอระบายออกมาให้เต็มที่ ในขณะเดียวกันนะคะ แพทย์เขาก็จะไม่เชื่อและไม่ให้การสนับสนุนแนวคิด ตามความเข้าใจของคนที่เป็นโรคหลงผิดคิดไปเองนั้นด้วยเช่นกันนะคะ แต่จะไม่โต้แย้งว่าสิ่งที่คุณเข้าใจสิ่งที่คุณคิดนั้นผิดไม่จริงอย่างนั้นอย่างนี้ไม่โต้แย้งปล่อยให้เขาได้ระบายตามความรู้สึกตามความเข้าใจของเขาว่าเขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ นี่คือข้อแรก ขั้นตอนที่สองนะคะ หลังจากประเมินอาการสังเกตอาการการพร่ำการเพ้อการพูดการเชื่อมั่นถือมั่นในสิ่งที่เขาเป็นในสิ่งที่เขาเห็นในสิ่งที่เขาเข้าใจนั้นนะคะ เขาก็จะทำการรักษาจัดยาให้ถูกหมวดหมู่ว่าควรจะกินยาขนาดใดนะคะ จะได้ช่วยในการบำบัดรักษา ส่วนถ้าอาการกรณีมีอาการรุนแรง อาการเป็นหนัก เขาจะต้องรับไว้ที่โรงพยาบาล เพราะว่าบางครั้งนะคะ บางเคสอาจจะทำอันตรายกับผู้อื่นอย่างเช่น หลงผิดคิดไปเองว่าคู่สมรสของตัวเองนอกใจอย่างนี้นะคะ อาการหลงผิดคิดแบบนี้จะปล่อยให้อยู่ในสังคมอยู่กับครอบครัวไม่ได้เขาจะต้องนำมาไว้ที่โรงพยาบาล เพื่อเป็นการประเมินอาการรักษาตามอาการให้ยาไปจนกว่าเขาจะเข้าสู่สภาวะจิตใจหรือแนวคิดของเขาเป็นปกตินะคะ นี่ก็คืออาการของคนที่หลงผิดคิดไปเอง บางคนนะคะ โรคหลงผิดคิดไปเองนี่สามารถโน้มน้าวจิตใจคนอื่นตามพลังความเชื่อในข้อที่แบบว่าคิดว่าตัวเองเป็นบุคคลพิเศษสามารถอย่างรู้ฟ้าดิน สามารถสื่อสารกับโน่นนี่นั่น นี่คือหลักการแพทย์ลองหันกลับมาดูตัวเองว่าคุณเป็นหนึ่ง หนึ่งในนั้นนะคะในแนวความคิดคิดว่าตัวเองถูกปองร้ายไหมคิดว่าตัวเองถูกใครสะกดรอยเพื่อที่จะทำร้ายหรือคิดว่าเพื่อนร่วมงานกลั่นแกล้งพวกคุณไหมทั้งๆที่ไม่มีเหตุการณ์ใดๆแต่ความรู้สึกคิดไปเองหรือคุณมีความรู้สึกว่าคุณมีพลังพิเศษกว่าคนอื่นไหมอย่างนี้นะคะพิเศษจนสามารถตั้งตัวเองเป็นโน่นนี่นั่นตามความรู้สึกเรามาเปรียบเทียบข้อแตกต่างระหว่างคนโรคจิต ประสาทหลอนกับคนโรคหลงผิดคิดไปเองสังคมในยุคปัจจุบันด้วยสภาวะสิ่งแวดล้อมแบบนี้ทำให้คนเรานะคะได้รับผลกระทบทางด้านจิตใจและแนวความคิด นี่คือสาระน่ารู้ที่นําพรได้นำมาฝากมาต้อน เอฟ ซี ที่เคารพรักในวันนี้สำหรับใครคิดว่าสิ่งที่นําพรมาบอกนี้น่าจะใช่คนใกล้ตัวของตัวเองหรือเปล่านะคะก็พึงสังเกตและหาทางรักษาก่อนที่จะมีอาการหนักไปมากกว่านี้นะคะ เอฟ ซี จ๋าหากท่านถูกอกถูกใจก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังแรงใจให้กับนําพร ภัทรามั่งนะคะจะได้คัดสรรสาระน่ารู้นะคะไม่ว่าจะเป็นข้อกฎหมายหรือประเด็นปัญหาที่เป็นข่าว Talk of the Town ที่เกิดขึ้นในสังคมไทยในยุคปัจจุบันนําพรจะได้หยิบยกมาบอกเล่า เอฟ ซี คือเก่าคือเดิมสำหรับ อี พี นี้นําพรก็ขออำลา เอฟ ซี ไว้เพียงแค่นี้ก่อนหากท่านถูกอกถูกใจก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังแรงใจให้กับนําพร ภัทรามั่งนะคะ เอฟ ซี จ๋าสำหรับวันนี้นําพรก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า สบายดีค่ะ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกผู้ทุกคนอยู่ดีมีแห้งแข็งแรงกันสุขุสุขคนกันนะจ๊ะ